ดีกับพี่มาร์คด้วยนะครับมาร์คตัวนะครับผมก็เราก็จะบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะจริงๆเราก็ไม่ได้มาแค่สองเน็ตเจมนะครับผมมาเหมือนกับพาติวเตอร์ยิมแล้วก็น้องๆเด็กใหม่ gen สามมาด้วยครับผม
Gen สาม
แนะนำตัวไหม
อ่ะ
อ๋อแนะนำตัวอ่ะครับเดี๋ยว
เอาเอาให้เด็กใหม่ก่อนนะครับ
อ่ะเด็กใหม่ก่อนเด็กใหม่ก่อน
ได้ครับเอ่อสวัสดีครับผมชื่อเฟิร์สวันนะครับ
อ่า
ครับ
สวัสดีครับชื่อลาเต้นะครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับชื่อ
ชื่อลาลาเต้ครับลาเต้
อ่า
ครับผมแล้วก็
สวัสดีครับชื่อเจมส์สุภาพมงคลครับ
ครับผม สวัสดีครับชื่อเนสศิลภพครับผม
เป็นคนต่อไปตื่นเต้นไหมได้มาร่วมงานเออ
อ๋อ ก็นี่ถือว่าแบบน่าจะเป็นครั้งแบบแรกเลยที่แบบเรามากับน้องๆในงาน EVEANDBOY ครับก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าจะได้แบบเจอกับพี่มาร์คด้วยแล้วก็แบบว่าได้มาร่วมกับอีเวนต์ใหญ่ครั้งนี้ด้วยครับ
ครับ
อ่ะแล้วน้องๆอะคะตื่นเต้นไหมน้อง
ตื่นเต้นมากเลยครับเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกับพี่มาร์คครับผม
เออ
เออ
ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ เพราะว่ารู้จักพี่มาร์คมานานแล้วเหมือนกันก็เพิ่งได้เพิ่งเคยจะได้เจอครั้งแรกเลยครับ ดีใจสุดๆครับ
ครับ
จริงๆก็คือชอบพี่มาร์คกันอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ชอบ
ใช่ครับผมตั้งแต่ GOT เซเว่นเนาะ
ครับผม
ใช่ครับ
ก็เช
แน่นอนเราต้องมีผลิตภัณฑ์ที่เราชอบอยู่แล้วถูกไหมเรามามาร่วมงาน
อ๋ออยู่ใน EVEANDBOY ใช่ไหมครับจริงๆก็มีหลายตัวครับผมแบบผมก็เดินเข้าบ่อย <laughs> อะไรอย่างนี้
ชอบอะไรเป็นส่วนใหญ่คะ
ชอบอะไรเป็นส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับแบบพวกสกินแคร์หรือไม่ก็แบบพวกแบบอ่าที่เราจะต้องใช้แบบในทุกๆวันอยู่แล้วอะไรอย่าง
เป็นแนวไหน
ใช่ครับ
เงี้ย
แล้วเนี่ยนะคะ
ครับผมจริงๆก็คือ Eve EVEANDBOY ก็เหมือนกับเป็นตัวเลือกที่เน็ตเดินเข้าบ่อยเหมือนกันครับผมเพราะว่าจริงๆ EVEANDBOY ก็คือเหมือนกับมีการมีของขายเยอะมากก็จริงๆเนี่ยก็เหมือนกับอย่างที่เจมบอกเลยก็เวลาซื้ออ่า แชมพูหรือว่าสบู่หรืออะไรพวกเนี้ยเนี่ยก็จะเข้าไปซื้อครับ
อ่าแล้วน้องๆทั้งสองคนเหรอคะลูก
อืมเต้อะ
ส่วนผมก็ชอบเข้าไปซื้อสกินแคร์มากกว่าครับผมเพราะมีให้เลือกเยอะสามารถ
เอ่อ เตเตไหม
หลายแบบ
เออ แล้ว
เฟิร์สอะ
อ่าส่วนผมก็เข้าไปซื้อชอบเข้าไปซื้อ cleansing อะไรพวกเนี้ยครับ
อ่าเพราะเราแต่งหน้าบ่อยเนาะ
แบบว่า ใช่ครับ
ใช่
อ่ะผลงานของแต่ละคนค่ะอัปเดตกันหน่อย
อ๋อ
ครับผมก็
ครับผม
ก็ฝากพวกเราด้วยนะครับผมอยากเล่นกับอานนท์ครับผมเน็ตเจมนะครับผมก็จริงๆจบไปแล้วครับผมแต่ว่าทุกคนสามารถดู rerun ได้ทาง Mandee Channel ครับแล้วก็ uncut ที่ ไอ จี อี นะครับผม
ครับผมแล้วก็เร็วๆนี้นะครับผมเราก็จะอาจจะมีแฟนมีตที่ไทยเร็วๆนี้ครับก็ยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยแล้วก็อ่าขอฝากซิงเกิลของพวกเราทั้งสองคนนะครับก็ไม่ชอบเป็นเพื่อนเธอหรือว่า
อืม
Feel แฟนแล้วก็อีกเพลงหนึงก็คือเพลง Play Game ครับผม
เป็นไงบ้างกระแสเพลงที่แบบปล่อยออกไป
อ๋อก็ดีครับผมแบบชอบที่แบบว่าทุกแบบว่าคนที่ฟังเพลง Feel แฟนอย่างเงี้ยก็สามารถเต้นได้ไวมากแบบเต้นได้ก่อนเราอีกอะอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เพลง
อืม ใช่ครับ
Play Game ก็ทุกคนก็ชอบมากๆก็ขอบคุณมากๆครับที่ชอบ ใช่
ไอ้นะครับอ่ะน้องๆน้องฝากผลงานหน่อย
ฝั่งฝั่งลูก
ก็ฝากซีรีส์เรื่องพบเธอด้วยนะครับ มีพี่เน็ตพี่เจมส์ร่วมแสดงด้วย
งั้นก็
ครับผม
ใช่ปะ
งั้นก็เฟิร์สวัน
เออใช
ใช่ครับ
ครับผม
่
ทบทวนที่ถึงไหนแล้วคะ
ครับผม
ขั้นตอนถึงไหนแล้วคะ
อ๋อคือตอนนี้ใน process คือเรากำลังแบบว่ากำลังโฟกัสที่เรื่องพี่พี่เจตคนคนกลางอยู่ครับเพราะว่าเหมือนแบบเจมกับพี่เน็ตอย่างเงี้ยต้องเข้าไปเล่นด้วยก็เลยแบบว่าต้องให้พี่เจตคนกลางจบก่อนอะไรอย่างงี้ครับผม
จริงๆมันต่อจากอย่าเรียกฉันอนนท์ใช่ไหมเป็นการต่อเนื่องมาเลย
ใช่ครับผม ใช่ครับผมก็ติดตามเร็วๆนี้ครับผมก็จะมีติวเตอร์ยิมเน็ตเจมแล้วก็แบบพี่ๆชาวออฟฟิศเหมือนเดิมครับ
ใช่ อืม
ถามในส่วนของ fan meet หน่อยสิ fan meet ของเรามีเฉพาะที่ในไทยเหรอคะมีไปแบบต่างประเทศด้วยไหม
อ๋อจริงๆก็น่าจะประมาณสิ้นเดือนนี้ครับเดี๋ยวเราก็มีไปที่ญี่ปุ่นแล้วก็อีกก็เดี๋ยวกำลัง plan ไว้อยู่ว่าจะมีประเทศไหนอีกด้วยครับแต่ว่าที่แน่ๆคือหลังญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบมาทำเกี่ยวกับเรื่องแบบ fan meet ที่ไทยด้วยว่าแบบการซ้อมหรือว่าการแบบเลือกอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
ใช่ครับเราจะ
แตกต่างกันใช่ไหม
แตกต่างไหม
แตกต่างครับผม
ที่ไทยนี่คือจะยิ่งใหญ่แน่นอน
ที่ไทยก็คือเหมือนกับแบบว่าตอนที่คุยกับพี่ออฟอะไรเงี้ยครับเขาอยากให้เราแบบเป็นตัวของเราได้เต็มที่เลยคือเราชอบแนวไหนเจมส์กับพี่เนทชอบแนวไหนก็เลยเสนอเขาไปได้เต็มที่เลยครับรับรองว่าแบบทุกคนน่าจะเห็นในอีกมุมหนึ่งที่เรายังไม่เคยโชว์อะไรเงี้ยครับ
แสดงว่ามีคุยเริ่มคุยกันแล้ว
ใช่ครับผม
แล้ว guest ล่ะคะ
guest เหรอครับ guest ยังบอกไม่ได้ครับผมแต่อยากจะบอกว่าก็เราก็มีอยู่ในใจแล้วอย่างเงี้ยครับ
มีใครนะเนส
ครับผม มีพี่ๆแน่นอนครับ
ช่วงไหนคะเนทครับ
ไอ้นะครับ
การเนทพี่เจมส์ช่วงไหนครับที่เมืองไทยที่ไหนช่วงไหนครับ
ที่ไหนช่วงไหนขอ จริงๆพูดเลยว่าปีนี้แน่นอนครับผม
ใช่
เจมส์หยิกน้องทำไมเจมส์หยิกไม่ทำไมหยิกทำไม
ไม่ได้ ค่อยละ ค่อยละค่อยละอย่างงี้
ครับผม
ครับผม
แล้วอย่างสองคนอยากแสดงเสน่ห์ตรงไหนให้แบบแฟนๆได้เห็นเพิ่มขึ้นอีกไหม
จริง จริงๆก็เราก็อยากจะแสดงทั้งอ่าเต้นแล้วก็ร้องมากขึ้นครับผมเพราะจริงๆพวกเราก็เหมือนกับมีอ่ามีการแสดงแล้วแล้วก็เราอยากจะโชว์เหมือนกับอีกอีกทักษะหนึ่งของพวกเราให้เห็นนะครับผมใช่ครับ
อย่างไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยจะเอาความเป็นไทยอะไรไปตบสาวญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ก็ น่าจะความเป็นตัวเราเนี่ยแหละครับผม
อ๋อ
ความเป็นไทย
นี่คือความเป็นไทยของเรา
ความเป็นไทยครับผมสวัสดีครับ <laughs> ครับผม
ครับผม
โอเคเนาะ
ได้ครับ